สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ เอ ไอ ตัวใหม่ที่น่าสนใจนะครับ และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับ เอ ไอ รุ่นพี่ที่เป็นประเภท Generative เอ ไอ ไม่เว้นแม้กระทั่ง ChatGPT นะครับ นั่นก็คือ DeepSeek วี สาม ซึ่งเป็น เอ ไอ ตัวเก่งที่ใครๆก็สามารถใช้ได้และใช้ได้ฟรีด้วยนะครับ DeepSeek วี สาม คือโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่พัฒนาโดย DeepSeek ของประเทศจีนนะครับ ใช้เทคโนโลยี Mixture of Experts ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพ แล้วก็ประหยัดต้นทุนอย่างมากๆด้วยนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ทำไม DeepSeek วี สาม ถึงเก่ง ขนาดใหญ่แต่ประหยัด มีพารามิเตอร์ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พันล้านตัว ใช้เพียง สามสิบเจ็ด พันล้านต่อการประมวลผล หนึ่ง ครั้ง ทำงานเร็วและก็ประหยัดพลังงาน ฝึกด้วยข้อมูลคุณภาพสูง สิบสี่จุดแปด ล้านล้านโทเค็น ปรับปรุงด้วยการฝึกแบบมีผู้ควบคุม และก็การเรียนรู้แบบเสริมแรง ทำงานเร็วขึ้น สร้างโทเค็นได้ถึง หกสิบ โทเค็นต่อวินาที เร็วกว่าเวอร์ชันก่อนหน้าถึง สาม เท่า ใช้ฟรีและเป็น Open Source ใช้งานผ่าน เอ พี ไอ ได้ฟรี มีเว็บไซต์ให้เราเข้าไปแชทสนทนาได้ฟรี ติดตั้งในเครื่องในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวได้ฟรี DeepSeek วี สาม ทำอะไรได้บ้าง ตอบคำถามและสนทนา ถามอะไรก็ตอบได้อย่างเข้าใจง่าย และตอบได้เร็วด้วย ช่วยเขียนโค้ด เขียนโปรแกรม แก้ไขโค้ดให้กับคุณ ประมวลผลภาษา แปลภาษาสรุปข้อมูล ช่วยเขียนบทความ เขียนคอนเทนต์ แต่งเพลง และอื่นๆอีกมากมาย ใช้งานง่าย ไม่ต้องมีความรู้ด้าน เอ ไอ ใช้งานได้ง่าย ไม่มี ไม่มีพื้นฐานเลย สมัครก็ง่ายครับ อินเทอร์เฟซเป็นมิตร หน้าจอใช้งานแบบเข้าใจง่ายนะครับ ไม่ต้องซับซ้อน พร้อมใช้งานทันที เริ่มใช้งานได้ทันทีเมื่อคุณคลิกเข้าไปในเว็บ แล้วก็ลงทะเบียนอย่างง่ายๆนะครับ ประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง ทรงพลัง ประมวลผลข้อมูลขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วมากนะครับ มีความแม่นยำให้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องน่าเชื่อถือ ยืดหยุ่น สามารถปรับใช้กับงานได้หลากหลายประเภท การนำไปใช้งาน ใช้ในธุรกิจ วิเคราะห์ข้อมูล สร้างรายงาน ตอบคำถามลูกค้า และอื่นๆมากมาย ใช้สำหรับเพื่อการศึกษา ช่วยสอน ตอบข้อสงสัย สร้างแบบฝึกหัดค้นหา และใช้งานต่างๆอีกสุดที่จะพรรณนาครับ การวิจัยครับ ประมวลผลข้อมูล สรุปบทความทางวิชาการนะครับให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ใช้ในชีวิตประจำวัน วางแผนการเดินทาง แนะนำสูตรอาหาร ช่วยเขียนอีเมล เขียนบทความแต่งเพลง และอื่นๆที่คุณนึกได้ เพียงคุณถามเขา สรุปแล้วนะครับ DeepSeek วี สาม พร้อมที่จะช่วยคุณ เป็น เอ ไอ ที่ทรงพลัง ทำงานรวดเร็ว เข้าถึงได้ง่าย พร้อมช่วยคุณแก้ปัญหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองใช้งานได้ที่นะครับ เว็บไซต์ของ DeepSeek ครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ เรามาที่เว็บไซต์ของ DeepSeek นะครับ deepseek dot com เข้ามาที่ deepseek dot com ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่ Start Now ครับ ระบบจะให้เราลงทะเบียนนะครับ เราสามารถลงทะเบียนได้ผ่านเบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลก็ได้ หรือผ่าน Google แล้วครับ เพื่อความสะดวกในการลงทะเบียน ผมจะลงผ่าน Google แล้วครับ จากนั้นก็เลือกบัญชีที่เราจะเข้าไปนะครับ ว่าจะใช้อีเมลตัวไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่ดำเนินการต่อ เสร็จแล้วครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ DeepSeek เอ ไอ ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ หน้าตาคุ้นๆใช่ไหมครับ นี่ครับคือ เอ ไอ ตัวล่าสุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เราอยากให้เขารู้จักเราก็ทักทายได้เลยครับ เราสามารถใช้ได้หลายภาษามากรวมถึงภาษาไทยด้วยนะครับ อ่า เราเข้าไปทักทายครับ อ่า โดยใช้ภาษาไทยเลยครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมครับ พอเราทักทายไปเขาก็ตอบมาเหมือน ChatGPT เลยนะครับ เราสามารถใช้งานเขาได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ให้เขาหาความรู้นะ เช่นเราอยากรู้จักว่า Bitcoin คืออะไรนะครับ อ่า เราก็สอบถามเขาได้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาก็จะให้ข้อมูลเราว่า Bitcoin คืออะไร ให้รายละเอียดให้เราอีกนะครับ ซึ่งการค้นหาโดยการใช้ DeepSeek นี้นะครับ เราสามารถค้นหาโดยการแชทโดยตรง หรือให้เขาค้นหาข้อมูลที่เป็นปัจจุบันผ่านเว็บไซต์ก็ได้ตรงนี้นะครับ เขาสามารถตอบคำถามที่เป็นข้อมูลปัจจุบันได้นะ แบบเรียลไทม์เลยนะครับ หรือจะให้เขาแต่งเพลง ช่วยแต่งเพลงก็แต่งได้ครับ แต่งเพลง เกี่ยวกับคริปโต ผมจะบอกว่าแต่งเพลงเกี่ยวกับคริปโตให้หน่อย เขาก็สามารถที่แต่งเพลงเกี่ยวกับคริปโตให้กับเราได้ พร้อมกับบอกว่าชื่อเพลงอะไรนะครับ แล้วก็ทำนองเพลงเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อย แต่งได้เร็วด้วยนะครับ และเราสามารถใช้แบบนี้ได้ฟรีโดยไม่มีขีดจำกัดนะครับ โดยไม่มีขีดจำกัดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะทำงานช้าลงนะครับ มันจะทำงานได้แบบนี้นะแบบ unlimit เลยนะครับ หรือเราจะเอาข้อมูลจากที่เรามีอยู่ให้เขามาสรุปย่อนะครับ ให้เขาสรุปย่อ เช่นเรามีบทความต่างๆที่ยาวและเราสามารถที่จะให้เขาย่อให้ได้นะครับ โดยการก๊อปมาแล้วก็มาวางตรงนี้นะ ตัวอย่างเช่นนะครับ มันยาวอยากให้เขาสรุปสั้นๆนะครับ เพื่อเอาไปใช้งานที่เข้าใจง่ายนะครับ เราก็สามารถที่จะ อบอกเขาเลยว่าช่วยย่อนะบทความนี้ให้สั้น เพียง ห้าบรรทัดนะ เอาห้าบรรทัดนะครับ แล้วก็วางบทความนั้นลงไปครับ แล้วกด enter เข้าไปครับ นี่ครับเขาก็จะย่อบทความที่ยาวในสิบกว่าบรรทัดนี่นะครับ ให้เหลือแค่นี้ครับ เห็นไหมฮะ ให้เหลือแค่นี้ เราก็สามารถที่จะนำข้อมูลตัวนี้ไปใช้งานได้ อย่างง่ายดายเลยนะครับ หรือต้องการให้แปลภาษาต้องการให้ทำอะไรได้ทั้งนั้นเลยครับ และที่โดดเด่นที่สุดก็คือเขามีความสามารถในการทำงานที่เร็วมากนะครับ และก็ใช้ได้ฟรีนะใช้ได้ทั้งเป็นแอปพลิเคชัน ทั้งเป็นเว็บไซต์นะครับ ให้เราได้ใช้นะครับ ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ขอเพื่อนๆมีความสุขกับการใช้ เอ ไอ ตัวล่าสุดของโลกครับ นั่นก็คือ DeepSeek นะครับ DeepSeek เอ ไอ นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Pay for You นะครับ สวัสดีครับ